สวัสดีครับ เจอกันกับอีกหนึ่ง
ครับ
EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับตอนนี้ก็อยู่กันที่สนามยิงปืนภูพลินนะครับแล้วก็อยู่กับพี่รวยพี่รวยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ เจอกันกับ CEO และตากล้องแล้วตำแหน่งพ่วงเลยช่วงนี้
ใช่ฮะ
<laughs> วันนี้เรามีอะไรมาพี่ อ่ะนำเสนอหน่อย
Corel Tech เหมือนเดิม
นี่ KEL-TEC นะครับตัวนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับ
แต่ตัวนี้ตัวฟูเลยนะตัวใหญ่
ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะตัวนี้ก็คือ KEL-TEC PMR 30 นี่ PMR 30ตัวนี้ก็เป็นปืนไซส์ขนาดลำกล้อง
โอ้สวยจริง
4.3 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะ การทำงานเนี่ยก็คือระบบ Blue Black เป็นปืน semi-auto นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ เพราะว่าเขาบรรจุได้ 30 นัด
แค่เนี้ยนะ 30
ใช่ใช่30 นัด อันนี้ magazine เขา
อ๋ อ magazine
นี่แม็กใหญ่เลยนะครับ
โอ้30เลยเหรอ
น้ำหนักตัวปืนเรียกได้ว่าเบามากๆ
เยอะมาก
อยู่ที่ 397 กรัม
อืม
ก็ 4 ขีด
ครับ
เท่านี้เองใช้กระสุนยิงเนี่ย.22 Magnum ไกเป็น curve standard นะครับ ระบบ safe เนี่ย นะครับ แบบนี้ safe ได้ซ้ายขวานะครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้การปลด magazine นะครับ จะปลดจากด้านล่างนะครับ นี่แบบนี้ดึงคีบออกมา
อืม
ประมาณนี้ ถ้าใครยิงช้าเนี่ยจะโอเคหน่อย
เออผม
แต่ถ้ายิงเร็วเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเรื่องช่วงปลดแม็กนิดนึง นะครับแต่ท่านนี้ก็อยู่ที่ความฝึกฝนเนาะ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยดูด้านบนนะครับด้านหน้าเนี่ยมีราง Picatinny ติดไฟฉายติดอุปกรณ์ได้เลย
ใช่ฮะ
ตัวนี้ก็เป็น fiber optic นะครับส่วนด้านท้ายก็เป็น
หน้าเขียว
fiber optic เช่นกัน
คนละสี
คนละสีใช่ครับ ตัวปืนเนี่ยเป็นระบบนกสับนะพี่รวยนกสับจะอยู่ด้านหลังก็มีเรียนสปริง
ครับ
housing อยู่ตรงนี้เวลาสับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
ไกเนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่ลองดูขออนุญาตนะครับปืนเคลียร์นะครับ
โอ้
เบามากเบาไหม
เบาอีกแล้ว
เบาอีกแล้ว KEL-TEC ทำไกเบาอีกแล้วไม่ได้ปรับไกเลยไม่ต้องปรับไกไม่ต้องอะไรเลย
<laughs> ค่ายนี้ เรื่องไกลเขาสุดยอดมากค่ายนี้
นะครับ แล้วเรื่องจุด22 Magnum เนี่ยจุได้ขนาดนี้ความเร็วสูงมากวัดได้อยู่ราวๆ
ครับ
1,800 ฟุตปอนด์ต่อวินาทีฟุตต่อวินาทีอ่ะ
โอ้โห น้อง A16 เลยนะ
ใช่ใช่
รุ่นน้อง56เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวตอนยิงคอยดูตอนยิงเกิดอะไรขึ้น
ผมลุ้นนะมีวงแหวนแห่งไฟเปล่า
มีแน่ๆเผาพับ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 แน่ๆ
มีต้องมาใช่ไหม ลำกล้องขนาดนี้มาแน่
ใช่ครับ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงเป็นกระบอกนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความแม่นยำเนี่ยน่าจะใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนตัวยิงอาจจะมีซ้ายมีขวาหน่อยก็ปืนโรงงานเพราะว่าเราไม่อยากไปปรับไปอะไรมากมาย
ใช่ฮะ
นะครับโอเค
มาถึงก็ใส่เลย
แล้วก็เรื่องติดขัดเราไม่ได้คาดหวังแล้วเพราะว่าปืนใหม่นะครับคุณต้องไป
<laughs>
run-in นะครับคุณต้องไปทำให้ปืนคล่องเองนะครับ
ครับ .22มันก็นิดหน่อยอ่ะพี่
ใช่ใช่เป็นกระบอกนี้ก็
อืม
overall อยู่ที่7นิ้วเห็นไหม
สวยมาก
7.9 นิ้วเกือบ8นิ้วก็ไม่ได้ใหญ่ไม่อะไรมากนะครับนี่ แต่ ทาง KEL-TEC อ่ะเขาออกแบบมาให้
ครับ
เป็น home defense ก็ได้ กระทัดรัดแบบที่ home defense แล้วก็ ไป camping นะครับไปล่าสัตว์ฝรั่งเขาเป็นโซนนั้นนะ
ใช่ ใช่
ด้วย
ปืนปราบหมี
กระสุน.22 Magnum เนี่ยความแรงพอสมควร
ครับ เอาผมช่วยถือ
ใช่อำนาจการทำลายก็ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้
ครับ
นะ ก็ผมว่าเพียงพอนะป้องกันตัว แมกนัมด้วยมันแรงจริง
แมกนัมนี่สุดยอดความเร็วของกระสุนเลยนะพี่
ใช่แล้วก็หมูได้ตั้ง
ทะลุแต่ทะลุทะลวงเนี่ยไปแน่
30 นัดนะ ใช่ครับได้ตั้ง30 นัดคือเยอะเยอะมากพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะไปทำการทดสอบแล้วก็ลองยิงกันครับ
ครับ ครับผม
อ่ะไปครับ โอเคครับต่อไปเราก็จะยิงเจ้าตัวนี้นะครับ KEL-TEC PMR 30.22 Magnum นะครับตัวปืนค่อนข้างจะดุดันไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวนะครับก็จะยิงด้วยนะครับ.22 Magnum นะครับนี่ของ CCI นะครับ นี่มาลองดูนี่ของนี้ครับ50 นัด มาลองยิงดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวขอไป กดกล้องด้านหลังนะครับ มากดกล้องแล้วก็ทำการยิงต่อเลยเราเอากล้องเราไปเผื่อเราจะได้ของใหม่นะ <laughs> เอาไปรอไว้นะครับครั้งแรกกับเจ้าตัวนี้ครับนี่ PMR 30 นะครับ มา ปืนเบามากอ่ะผมยิงเด็กปืนหนักๆมาจนแบบไม่ชินกับปืนเบาสักเท่าไหร่แล้ว มันไกเบามากทุกคนต้องบอกว่าไกเขาค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ ไปดูกลุ่มแรกกันดีกว่าว่าทำได้ประมาณไหนนะครับ นะ ว้าวรอยสวยมาก กลุ่มกระสุนก็คือเต็มนะแต่ว่ามันจะเบี่ยงขวามาเล็กน้อยเดี๋ยวดูกลุ่มกระสุนดีๆครับตรงนี้1 2 3 4 5ถ้าขยับมาตรงๆเนี่ยเต็มนะทุกคนตรงนี้เลย นะครับ สุดจัดอะของดีจริงนะครับ ต่อไปก็ CEO ของเราก็ได้ลองนะครับบ้างนะตัวนี้5นัดมาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ลอง feeling นะครับแต่ไกลเบาจริงอะไรจริงครับชุดนี้สุดจริง ความรุนแรงสุดจัด ต่อเนื่องไม่ต้องแก้ไขนะครับต่อเนื่องไปเลย โอเคยิงจบเป็นไงบ้างครับ feeling
เสียงดังจนแบบตกใจนัดแรกยอมรับว่าตกใจนะแต่ว่า พอยิงไป feeling มันนุ่มนะฮะมันไม่ได้
มันไม่ได้รู้สึกความกระแทกแต่มันแค่เสียงดัง
ใช่ไม่ ได้กระแทกแต่ว่ามันนุ่มนวลเลยถามว่ายิงสนุกว่ายิงสนุกเพราะว่าไกเขาเบามาก
ใช่ใช่ใช่พี่
บอกว่าเบาจนแบบเบาจนตกใจอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ต่อไปก็จะลองยิงเพจดูนะครับนี่ระยะประมาณนี้ครับ10 เมตรมาตรฐานของเราที่เราจะยิงนะครับ โอเค มา โอเค พร้อมแล้วมาครับ มีคราบ1นัดนะครับปืนใหม่นะครับเป็นปกตินะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะมาข้างสไลด์ก่อนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวยิงใหม่นะครับเมื่อกี้เพิ่งยิงไปได้3นัดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับของปืนใหม่นะ2นัดนะครับมา โอ้ ชอบจัดอะไอตัวเนี้ยคือเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็อานุภาพสูงมากนะครับแล้วก็ยิงดีนะ ต้องบอกว่าเมื่อเนี่ยปืนใหม่ยังไม่รันนะครับการติดขัดเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับนี่เลยเดี๋ยวรันไปสักหน่อยนะครับรับรองว่าคุณจะร้องคำว่าโอ้กินกระสุนดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวไปสรุปกันครับโอเคพี่รวย
ครับ
เป็นยังไงบ้างจากการที่ยิงความแม่นยำเป็นไงแม่นเนาะ
ความแม่นแม่นแม่นครับแม่น
เพราะว่ายิงกลุ่มกระสุนเนี่ยมันจะกินขวาเล็กน้อยเพราะว่าปืนยังไม่ได้ตั้งนะครับ
แม่น กลุ่มแค่นี้เองนะ
ใช่กลุ่ม2นิ้วก็กลุ่ม50เต็มกลุ่มนั้นคือกลุ่ม50เต็มเลยกลุ่มกระสุนเนี่ยเจาะคมมากกระดาษเจาะเป็นรูแบบคมจริงนะครับความแรงของเขานะครับส่วนเรื่องการยิง
ครับ ใช่ ใช่
ต่างๆเนี่ยผมก็ไปยิงเพจกันก็ใช้ได้ก็โดนทุกนัดถือว่าเป็นปืนที่แม่นเพราะว่าไกมันเบามากไกมันดีมาก
ครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ถนัดไกเบาก็จะยิงได้เลยนะครับผมยิงหนักๆเน้นๆอย่างเดียวเลย
อืม
สุดแต่พี่ชอบ
สุด ยิงตอนแรกก็แอบตกใจนะ กลัวที่มันแบบไม่ได้กลัวเลยครับเรายิงแต่ LR มาแล้วแบบมาเจอแมกนัมแบบโอ้โหเสียงดังมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่
ตู้มมาตกใจนัดแรกยอมเราตกใจ
ตัวนี้ก็
ตกใจเสียง
เรามาต่อกันที่ช่วงของเขาช่วงราคาก็สวัสดิการของการปกครองก็อยู่ที่5นะ5กลาง
โอ้
5กลาง โอเลี้ยงนะ5กลางเนี่ย
ห้า ห้ากลางสวัสดิการผมว่า
ใช่ใช่
โอเคสุดแต่ว่าถ้าหน้าร้านก็
หน้าร้านมันก็ขยับขึ้นไปเยอะเลยเพราะว่ามันก็มา8ปลายนะเพราะว่า
<laughs> แต่ปลาย
นั่นแหละครับแต่ถือเป็นปืนที่ค่อนข้างที่โอเคมาก
ครับ
เอาไว้ป้องกันตัวเป็น home defense ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าความแรงของเขาก็สุดจริง
สุด
นะครับสุดจริงอะไรจริงยิงเนี่ยโอ้โห ไฟออกหน้าลำกล้องพับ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 
ผมว่าพกนี่เบากว่าปืนกล็อกเลยอีกนะ
เบากว่าครับเบากว่าเบากว่าเบากว่าแน่นอนครับ
เบากว่าเยอะเลย
แล้วก็
แล้วความรุนแรงก็
ใช่ใช่
สุด
ใช่ก็อาจจะไปใช้เป็นในการกีฬาก็ได้เผื่อมีมินิ ADPA ให้ลงประมาณนี้ก็ยิงได้หรือว่า
ครับ
speed ก็โอเคไกลแบบนี้สูงแบบนี้ยิงโอเคมาก
จบเลย
ใช่ใช่เอาแค่โดนแบบปังปังปังเนี่ยเออใช้ได้เลย
ครับ
โอเคพี่สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับขอบคุณพี่รวยครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ